เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเลยทีเดียวนะครับเมื่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองประทับรับฟ้องนะครับ
ค่ะ
อัยการสั่งฟ้องเรื่องนี้เรื่องคดีทุจริตสนามฟุตซอลที่โคราชเนี่ยมูลค่าการลงทุน สี่พัน กว่าล้านบาทและพอรับฟ้องเรื่องนี้ปุ๊บก็เลยทำให้ประธานวิปรัฐบาลวิรัชรัตนเศรษฐ์เองจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสทันทีเลยครับ มีรายงานว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสนามหลวงเนี่ยนะครับองค์คณะผู้พิพากษาได้ประชุมพิจารณาสำนวนคดีที่อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องยื่นฟ้องนายวิรัชรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลแล้วก็สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐรวมกับพวกทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คนที่เป็นจำเลยในความผิดนี้นะครับเรื่องของการทุจริตการจัดสรรงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จัดสร้างสนามฟุตซอลให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษา สิบแปด จังหวัดมูลค่า สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทครับ รวมทั้งโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาเขตสองที่โคราชด้วยนะครับก็เป็นเขตพื้นที่ของท่านเนี่ยแหละครับ เมื่อวานนี้องค์คณะผู้พิพากษาพิจารณาสำนวนแล้วก็มีคำสั่งประทับฟ้องคดีไว้พิจารณาครับซึ่งตามกฎหมายก็บัญญัติไว้ว่าหากศาลประทับฟ้องแล้วให้จำเลยยุติปฏิบัติหน้าที่เว้นแต่นะครับถ้าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ดังนั้นครับจำเลยที่มีตำแหน่งหน้าที่ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของศาลโดยศาลนัดพิจารณาคดีครั้งแรกเนี่ยเพื่อสอบคำให้การจำเลย ยี่สิบ ธันวาคมนี้เวลา เก้าโมงเช้าครับ
ครับ
หลังจากที่ศาลฎีกามีคำสั่งประทับฟ้องเรียบร้อยเนี่ย ถ้าไม่มีคำสั่งศาลอื่นๆก็นั่นหมายความว่าคุณวิรัชจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสทันทีนะครับ
อืม
ส่วนคดีนี้ครับปปชได้ส่งสำนวนการสอบสวนพร้อมกับชี้มูลความผิดนายวิรัชสมัยเป็นสสนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยร่วมกับพวก แปดสิบเจ็ด คนครับ ส่วนนางพรพิษเพชรเจริญซึ่งเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเองก็ออกมาพูดสั้นๆทางโทรศัพท์นะครับมีการโทรไปสอบถามบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับเอกสารยืนยันเรื่องนี้แต่ทราบจากสื่อมวลชนเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ว่าศาลฎีการับฟ้องแล้วก็จะขอตรวจสอบข้อเท็จจริงกันก่อนนะครับส่วนกรณีที่นายวิรัชจะมาร่วมประชุมสภาในวันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องขอตรวจสอบกันก่อน
ครับ
นะครับ ส่วนกลุ่มครูครับที่มีการรายงานตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับที่คุณเอกรายงานไปกลุ่มครูห้าสิบหกคนที่ถูกสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐเนี่ยมีมติไล่ออกจากราชการเนื่องจากถูกกล่าวหาคดีนี้แหละครับที่ร่วมกับนายวิรัชว่ามีการร่วมหัวประมูลสร้างสนามฟุตซอลที่ไม่ได้มาตรฐานโดยทั้งหมดยืนยันว่าจะขออุทธรณ์คดีภายใน สามสิบ วันครับเพื่อให้ทางสพฐลดโทษจากการไล่ออกเนี่ยมาเป็นการปลดออกจากราชการ เพราะว่าสิทธิประโยชน์ที่ได้นั้นจะแตกต่างกันเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้เกี่ยวข้องกับการทุจริตตั้งแต่ต้นครับ
กรณีของคุณวิรัชเนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องติดตามว่าท้ายที่สุดแล้วศาลท่านจะมีคำสั่งอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ว่าในเบื้องต้นคือหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับแล้วก็ว่ากันไปตามขั้นตอน